สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นุ่มจะพาทุกท่านมาทำเมนู ขนมมันรังนกนะคะ ซึ่ง วันนี้แม่นุ่ม นำมันเทศนะคะ ตัวนี้มา ทำเป็นขนมรังนกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันดีกว่านะคะว่า ทำแบบไหนบ้างและอุปกรณ์ในการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันค่ะ อุปกรณ์ในการทำเราหรือเครื่องปรุงในการทำก็จะมีเนยค่ะ เนยเค็ม แล้วก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ หรือน้ำตาลปี๊บก็ได้แล้วแต่ใครจะสะดวกนะคะ ขอแม่นุ่มเอาเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก่อนอื่นเราก็ นำมันมาปอกเปลือกนะคะ นี่นะคะ เราปอกจนให้เห็นเนื้อสีส้มตรงนี้นะคะ ปอกลึกเข้าไปจนให้เห็นเนื้อสีส้ม นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาปอกให้มันเสร็จไปพร้อมๆกัน เลยดีกว่านะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่เราปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำมันเทศนี้ไป ล้างทำความสะอาด แล้วก็พักไว้นะคะ พักไว้ให้มันแห้งก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาสไลด์เป็นแผ่น แล้วก็มาทำการหั่นเป็นเส้นนะคะ เดี๋ยวแม่นุ่มเอามันไปล้างก่อนนะคะ เราล้าง มันเรียบร้อยแล้ว เราก็ปล่อยให้มันแห้งนะคะ ไม่เปียกน้ำปล่อยให้มันแห้ง แล้วเราก็จะมาทำการสไลด์ มี2วิธีค่ะ คือการสไลด์เป็นแผ่น แล้วก็ ใช้วิธีการขูด โดยใช้ตัวขูดตัวนี้นะคะ ขูดให้เป็นเส้นค่ะ นะคะ เดี๋ยวแม่นุ่มจะทำ2วิธีนะคะ จะมีวิธีที่ ฝานสไลด์ให้มันเป็นแผ่นแล้วก็นำมาหั่นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะ เราก็จะมาฝานให้เป็นแผ่นอย่างนี้นะคะ อย่าให้มันขาดนะคะ ให้แผ่นมันเสมอกัน นี่นะคะ พอเราหั่นเป็นแผ่นแล้วนะคะ แล้วก็มาวางซ้อนกัน จากนะคะ แล้วเราก็จะทำการหั่น นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นเส้นประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือ การใช้ ตัวนี้เลยค่ะ ขูดนะคะ ใช้ตัวขูดขูดนะคะ แล้วจิกลงไปแล้วเราก็ขูดเป็นเส้นอย่างนี้นะคะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็ง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะ ตัวนี้ เราไม่ต้องมาทำหลายขั้นตอนนะคะ แล้วขูดเหมือนเส้นมะละกอค่ะ แต่ว่าเราต้องจิกลงไปในเนื้อก่อนนะคะ แล้วเราก็ขูดมาให้มันเป็นร่องแบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นเส้นออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะทำไปจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวแม่นุ่มขูดให้เสร็จก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราหั่นเส้นของมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการมาทอดนะคะ แม่นุ่มก็จะตั้งกระทะนะคะ ตอนนี้ใช้กระทะ ไฟฟ้า เตาไฟฟ้านะคะ เรามาตั้งน้ำมันกันค่ะ จากนั้นเราก็เทน้ำมันลงไปในหม้อนะคะ อุณหภูมิไฟที่แม่นุ่มใช้นะคะ อยู่ที่ 2,000 ค่ะ นี่จะเป็นเตาไฟฟ้านะคะ ถ้าเกิดเป็นเตาแก๊สบ้านทั่วๆไปใช้ไฟกลางๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเกินไป เพราะมันจะทำให้ เส้นมันนี้สุกเร็วก่อนที่เราจะใส่น้ำตาลแล้วก็เนยลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาทดสอบกันว่าน้ำมันมันร้อนได้ที่หรือยัง โดยการทดสอบเอาเส้นมันลงไปในกระทะนะคะ ถ้าเกิดเส้นมันมันฟูขึ้นมาแล้วก็ลอยขึ้นมานะคะ แสดงว่ากระทะเราได้ที่แล้วนะคะ เราพร้อมที่จะเอามันลงไปทอดในกระทะได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่นุ่มจะเอามันลงไป ระหว่างนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ กะดูว่า เส้นมันเริ่มจะกรอบหรือยัง อย่าให้มันนิ่มจนเกินไปแล้วก็กรอบเกินไปนะคะ เราอย่าทอดให้มันเหลืองในกระทะจนเกินไป เพราะว่าเวลาที่เราใส่น้ำตาลแล้วก็เนยลงไปอ่ะ มัน เนยกับน้ำตาลมันจะยังไม่ละลาย แต่เส้นมันเรามันจะออกเหลืองเข้มเกินไปมันจะไม่สวยนะคะ เราต้องดูจังหวะมันให้ดี พอมันเขาเริ่มกรอบค่ะ เริ่มมีกรอบนิดนึง เราก็ค่อยเอาน้ำตาลแล้วก็เนยลงไปนะคะ ตอนนี้เริ่มแล้วนะคะ นี่นะคะ
ระหว่างที่ทอดไปนะคะ เราไม่ต้องตกใจค่ะที่เห็นมันเกาะกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะแยกมันออกเป็นเส้นเป็นเส้นได้ เพื่อที่เวลาเราเอาน้ำตาลแล้วก็เนยลงไปในกระทะ มันจะได้เข้าไปคลุกเคล้าให้มันทั่วๆทุกเส้นนะคะ มันจะได้แบบรสชาติเสมอกันนะคะ
หลังจากนั้นเราก็เริ่มใส่น้ำตาลนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เราก็คนให้มันละลายนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลตัวนี้ก็จะละลายแล้วก็ไปเกาะกับ ตัวของน้องเองนะคะ ของมันเอง แล้วเราก็ใส่เนยลงไปค่ะ เนยก็ประมาณช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับ ปริมาณของมันที่เราเอาลงมาทอดนะคะ เราใส่เนยลงไปเพื่อให้มันหอมค่ะ หอมกลิ่นเนย แล้วก็จะมีรสเค็มนิดๆนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลก็ละลาย น้ำตาลกับเนยละลายแล้วเขาจะไปเกาะกับ เส้นของมันเองนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่ามันกรอบหรือยัง ก็สังเกตที่น้ำมันนะคะว่า น้ำมันมันมีฟอง เหลือน้อยแล้ว นั่นก็คือมันกรอบได้ที่นะคะ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ เห็นไหม ฟองน้องเขาจะน้อยละ ฟองตัวเนี้ย จะน้อยแล้วนะคะ เราก็ตักออกเลยค่ะ ตักออกแล้วพักไว้นะคะ เอาไว้นานเดี๋ยวสีมันจะเข้มเกินไปมันจะไม่สวยค่ะ จากนั้นเราก็ลงกระทะต่อไปได้เลยค่ะ เราตักขึ้นหมดแล้วเราก็ลงกระทะต่อไปได้เลย ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ จนกว่าจะหมดมันที่เราหั่นไว้นะคะ
ในระหว่างที่เรารอมันให้สุกหม้อต่อไปนะคะ เราก็ทำการไปจัดเส้นมันลงไปในพิมพ์ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ ว่าเราจะใส่พิมพ์ขนาดไหนปริมาณเท่าไหร่ อันนี้คือ มันที่เราทอดไว้นะคะ เราทำในขณะที่มันยังร้อนอยู่นะคะ เพื่อที่มันจะได้เกาะกันเป็นก้อนค่ะ ถ้าเกิดเราปล่อยไว้นานเย็นแล้วอะมันเขาจะไม่เกาะกันเป็นก้อนนะคะ เขาจะแยกออกเป็นเส้นๆเลยค่ะ อันนี้คือพิมพ์ที่แม่นุ่มเตรียมไว้ จะเป็นถ้วยน้ำพริกที่บ้านเราค่ะ หาง่ายๆนะคะ เราก็จะมาดูรูปแบบกันว่าพอทำแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะแม่นุ่มทำขายก้อนละ5บาทค่ะ ตัวนี้สามารถทำขายได้เลย ก้อนละ5บาท เราก็ทำจนเสร็จนะคะ ในระหว่างนั้นเราก็ไปดูมันที่เราทอดไว้ในหม้อด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เราต้องรีบทำเพื่อที่มันจะเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวตามไปชมในแต่ละขั้นตอนกันเลยจ้า
แม่นุ่มทอดเสร็จแล้วนะคะ นี่คือขนมรังนกนะคะ จากมันเทศค่ะ มันเทศสีส้มนะคะ เป็นไงบ้างคะ น่าทานไหมเอ่ย สามารถทำขายได้นะคะ ทำแบบง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ขั้นตอน ขนาดนี้อยู่ที่ว่าเราจะทำขนาดไหนนะคะ ใครอยากจะขายปริมาณเท่าไหร่ อันเล็กๆก็ได้ค่ะ อันนี้แม่นุ่มทำขายนะคะ อยู่ที่ก้อนละ5บาทค่ะ แล้วเราก็จะไปบรรจุใส่ถุงนะคะ ก้อนละ5บาท กินอิ่มเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่นุ่มขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใคร ชอบฝากกดไลค์กดติดตามคลิปแม่นุ่มด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ